สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบหก ถึงข้อ สิบเจ็ด และก็ข้อ สิบเก้า พระคำได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่หันเหไปจากทางแห่งความเข้าใจ จะพักอยู่ในที่ประชุมของคนตาย บุคคลผู้รักความเพลิดเพลินจะเป็นคนยากจน บุคคลที่รักเหล้าองุ่นและน้ำมันจะไม่มั่งคั่ง อยู่ในแผ่นดินทุรกันดารดีกว่าอยู่กับผู้หญิงที่ขี้ทะเลาะและจู้จี้ขี้บ่น เอเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่จะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า แล้วทุกบททุกตอนล้วนแล้วที่มาจากพระเจ้า และอธิษฐานพึ่งพาพระองค์เจ้า และโปรดชำระชีวิตของข้าพระองค์ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยังมีความบาปหลงเหลืออยู่ เพื่อสิ่งไหนที่ขวางกั้นการได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงชำระล้างชีวิตของข้าพระองค์ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ขออวยพระพรกิจการงานของน้ำมือของพี่น้อง คนที่รักพระเจ้า คนที่ยำเกรงพระเจ้า คนที่ทำสิ่งไหนถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า แล้วขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำหน้าทุกย่างก้าวเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิต ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในท่าทีที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอรำลึกถึงการที่พระองค์ทรงช่วยกู้และขอบพระคุณพระองค์ทุกอย่างทุกกรณีที่พระองค์ทรงช่วยกู้และทันเวลาเสมอ พระองค์เป็นองค์อัศจรรย์ พระองค์ทรงเป็นอ่าเป็นพระเจ้าสูงสุดในชีวิตของข้าพระองค์ และขอบคุณพระองค์ แล้วก็ขอการนำในงานรับใช้ในงานพันธกิจในงานคริสตจักรของพระเจ้า และการประกาศการบอกเรื่องราวของพระเจ้าไปยังคนประชาชาติที่ยังไม่รู้จักเรื่องราวของพระเจ้า และขออวยพระพรพี่น้องญาติมิตรสหายคนใกล้ชิดบ้านใกล้เรือนเรือนเคียง ขอได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า ขอได้รับการเติมเต็มที่มาจากพระองค์ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ